สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยจัดให้ ชาแนล นะครับ ก็ฝนตกกางร่ม <laughs> นะครับ ผมมีตอนเช้ามานะครับ ก็ต้องที่เป็นห่วงที่สุดเลยนะครับ ที่อยากจะดูอยากจะเห็นก็คือต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราพา FC ไปดูต้นไม้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอะต้นไม้ที่เราปลูกเนาะเราก็อยากจะเห็นว่าเขาเติบโตมาได้แค่ไหนละนะครับนะว่าต้นไม้มันเติบโตมาได้แค่ไหนมันเจริญงอกงามแค่ไหนนะครับ อยากจะเห็น เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนนะครับ เพราะว่าให้เขาแตกยอดสักนิดหนึ่งก็ดีใจแล้ว <laughs> นะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่แตกยอดเลยเนี่ยโอ้คิดหนักนะคิดหนัก แต่ถ้าเขาแตกยอดให้เรานี่แบบสดชื่นอ่ะนะยังไงก็ได้แบบงดงามแน่ไม่เกินปี2ปีเราได้เห็นแบบพุ่มงดงามอ่ะเดี๋ยวเราดูกันเลยนะ FC นะมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งกางร่มครับฝนตกทำอะไรยากยากนิดนึงนะวิ FC ออกยอดแล้วว่ะนี่ FC มันออกยอดแล้วเล็กๆเองนี่มันอยู่ข้างบนนู่นนะนี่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 ยอดเขาอ่ะนี่แตกยอดแล้วนะครับเพราะว่าต้นนี้เขาไม่มีใบไง เพราะว่าต้นนี้ไม่มีใบเลยกับต้นนู้นนะมีอยู่3ต้นนะครับ ที่เราเอามาปลูกโดยที่ไม่มีใบเลย เราก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาจะรอดไหมนะครับ แต่ต้นเนี้ยมันจะมีใบอยู่แค่3กิ่งนะแต่ว่าเขาแตกยอดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้นนี้รอดไปแล้วต้นหนึ่งต้นนี้ล่ะต้นนี้มีไหมเดี๋ยวเราดูกัน FC นะครับอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นกิ่งค้ำนะครับนี่เป็นกิ่งค้ำนะไม่ใช่ต้นใหญ่วิต้นใหญ่ออกแล้ว FC นี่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 ต้นใหญ่นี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 ่ต้นนี้ก็แตกยอดเหมือนกัน2ต้นแล้วนะครับ <laughs> นะสิ่งที่รอคอยสิ่งที่อยากจะเห็นก็ได้สำเร็จแล้วในวันนี้ต้นนี้อีกต้นหนึ่งที่ไม่มีใบมานะกิ่งนี้ก็เป็นกิ่งค้ำเหมือนกันนะเนี่ยกิ่งค้ำนะกิ่งค้ำถ้าเขาแตกยอดนี่แล้วเขาแตกรากให้เรานะเราก็นำไปปลูกได้อีกนะถ้าเขาแตกรากให้เรานะนำไปปลูกได้เลยกิ่งค้ำกิ่งค้ำมียอดอยู่นี่อยู่แล้วอุ้ยแตกเหมือนกัน FC กิ่งนี้ก็แตกแล้วนี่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 เห็นแล้วนี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้ยนี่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 น้อยๆเนี่ยนี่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 เห็นไหมครับนี่แน่นะโอ้ยเดี๋ยวนะกิ่งมันสายเนี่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 ยเห็นไหมครับนี่นะครับโอ้โหอ่ะก็เห็นแล้วนะครับ FC ก็แตกแล้วตอนนี้แตกทั้งหมดกี่กิ่งละสามต้นนี่คือแตกยอดอ่อนละนะสามต้นแตกยอดอ่อนแล้วไม่น่าจะเกิน1อาทิตย์น่าจะเห็นใบแก่เขาละใบที่มันสมบูรณ์แบบนะเหลือตรงนู้นอีก2ต้นเดี๋ยวพา FC เดินไปดูก่อนนะอีก2ต้นว่า ไอเขาแตกยอดบ้างหรือยัง นะสองอยู่ตรงนี้มีทั้งหมด5ต้น ใช่ไหม อยู่ตรงนี้มี4ต้น มี4มี5ต้นมี5ต้น3ต้นมีใบอีก2ต้นไม่มีใบ นะเรามาดูต้นที่มันไม่มีใบว่านะว่าเขาแทงยอดขึ้นมาให้ไหม นะครับเดี๋ยวเราดูก่อนมีแล้ว FC นี่อีกต้นหนึ่งนี่เนี่ยนี่ <laughs> นี่ตัวนี้ก็แตกยอดให้แล้วอุ้ยตัวนี้เยอะมากเลยอ่ะ ตัวนี้เยอะนะครับนี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ แล้วก็มากิ่งนี้โอ้โหกิ่งนี้เยอะมากเลยนู่นน่ะ โอ้โหนะครับแตกยอดแล้วกิ่งนี้ก็แตกยอดเหมือนกันไปปลายนู่นน่ะ นะครับ นี่กิ่งนี้แตกยอดแล้ว FC นะแปลว่าเราจะได้ร่มแน่นอน นะครับต้นนี้เขามีใบมาอยู่แล้วนะ นี่ต้นนี้มีใบมาอยู่แล้วนี่ใบกิ่งนี้กับใบกิ่งหนูนะครับนี่แล้วก็แตกยอดใหม่แล้วเหมือนกัน ต้นนี้ก็มีใบอยู่แล้วเหมือนกัน ตัวนี้ก็มีใบก็กำลังแตกยอดให้ใหม่ นะกำลังแตกยอดเสริมขึ้นมา ตัวนี้ก็มีใบให้กิ่งหนึ่ง นะตัวนี้ก็มีใบอยู่กิ่งหนึ่ง นะครับก็แตกยอดเหมือนกัน นะกิ่งนี้สวยนะจริงๆมันสูงสง่าดี นะ3ต้นนี่อีกต้นหนึ่งที่ผมเป็นห่วง นะหายห่วงแล้วละ4ต้นละ นี่ต้นที่5ต้นที่5มันไม่มีใบ ไม่มีใบมาเลยผมก็เลยรอดูว่าเขาจะแตกยอดให้เราไหม นะครับ นี่ จะแตกยอดไหมเดี๋ยวรอดูกัน โอ้โหมัน นะตัวนี้ยังไม่เห็นยอดออกมา แต่คิดว่าน่าจะได้ยอดอยู่ นะครับ ตัวนี้ยังไม่เห็นยอดนะ FC นะครับ เพราะว่าต้นไม้ถ้ามันไม่เห็นยอดนี่มันโอ้คิดหนักพอสมควรนะครับ นะเพราะว่าต้นเขาช้ำมาไงตอนที่เราไปเน่นเข้ามานะแต่ว่าลำต้นนี่ยังเขียวอยู่นะครับลำต้นยังเขียวอยู่นะครับลำต้นยังเขียว แต่ว่ารอดูเขาจะแตกใบให้เราเห็นไหมเท่านั้นเอง นะครับ รอดูเขาแตกใบเท่านั้น นะ โอเคนะครับ FC ก็ ต้นไม้นะครับแตกใบละ4ต้น นะแตกใบออกมาให้เราละ4ต้น นะแตกยอดอ่อนๆนะครับทีนี้เราก็ ดูแลเขาจนถึง หน้าแล้งนะครับเพราะว่า ถ้าเขามีใบแก่ๆออกมาแล้วหน้าแล้งนี่น้ำถึงนี่เขาก็จะแตกใบแบบงดงามเลยคราวนี้ก็จะเป็นร่มให้เราละ เป็นร่มเป็นอะไรหมด เนี่ย FC บอกว่าตรงนี้ต้องถมน้ำต้องถมดินขึ้นเดี๋ยวถมอยู่นะครับเดี๋ยวเอาดินมาใส่อีกหน่อยนึง เดี๋ยวตอนนี้รอดินเพราะว่าตอนแรกอะดินที่ผมยืนอยู่นี่นะดินตรงนี้นะกับดินที่กองสายไฟอะมันเสมอกัน มันเสมอที่นี่มันยุบตัวลง นะครับมันยุบลงเห็นไหม มันยุบลงทำให้ถนนตรงนี้มันต่ำ นะครับเพราะว่า ผมจะทำใหม่ละ นะครับ จะทำใหม่ตรงเนี้ย ถ้ากำนันแกรื้อคลองน้ำหรือสระหรืออะไรเงี้ยให้แกเอาดินมาลง เอาดินมาลงปุ๊บนะครับ ลงมาลงปุ๊บไอ้ ค้างบวบเนี่ยจะได้รื้อออกไปเลย เพราะว่ามันไม่มีลูกบวบเลย มันโดนน้ำเยอะพอได้น้ำปุ๊บมันมีแต่ใบกับดอกแต่มันไม่มีลูกบวบ นะครับ ก็จะได้ รื้อออก เดี๋ยวรอดูอีกสักหน้าแล้งก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูหน้าแล้ง นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังถมไม่ได้เพราะว่าน้ำยังปริมาณเยอะนะครับ ยังถมไม่ได้ แต่ถ้าถมเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนทางเข้ามาเลย นะครับ ถนนทางเข้าตรงนี้ก็จะมีไฟนะครับ ไฟริมทางให้รถวิ่งได้สะดวกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเหมือนกันนะ ตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำเป็นประตูชั่วคราวหรือว่าเป็นกำแพงเลย อนาคตนะครับที่เราได้วางไว้ นะครับ อีกหน่อยเราคงจะได้เห็นเงาร่มกันแล้ว FC นะ ตอนนี้มียอดอ่อนๆแตกมาให้เราเห็นละ นะถ้ามียอดอ่อนๆแตกออกมานี่อีกหน่อยก็ไม่นานแล้วล่ะ นะอีกไม่นานก็คงจะเห็นแบบคนละ2กิ่ง3กิ่งแตกมาเรื่อยๆขอให้มีน้ำเลี้ยงอย่างนี้ตลอด นะถ้ามีน้ำนี่รับรองนะ สวยงามนี่ต้นนี้แน่นอนแน่ต้นนี้รับรองสวยเพราะต้นนี้แตกยอดอ่อนเยอะมากนะครับ แตกยอดอ่อนทุกปลายทุกกิ่งก้านเลยแตกหมดละ นะครับ เสียดายมากนะต้นนี้จริงๆเราหันผิดลายนะ จริงๆเราหันผิดลายนะกิ่งเนี่ยเพราะว่าไอ้กิ่งเนี่ยต้องหันไปทางทิศตะวันตกและไอ้กิ่งนี้เล็กหันไปทางทิศตะวันออก นะครับ แล้วก็ต้นมันจะไม่เบียดกับต้นมะม่วงไงเห็นไหมครับเนี่ยต้นมะม่วงเวลา มันโตขึ้นมามันก็จะเบียดมันจะคุมกันไง นะเสียดายอยู่ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราให้มันแตกก่อนเดี๋ยวเราก็ตัดแต่งกิ่งเอาตัดแต่งกิ่งได้ให้มันแตกสมบูรณ์ก่อน นะให้เขาโตเต็มที่ให้เขาแตกกิ่งก้านสมบูรณ์แข็งแรงนู่นแหละ นะครับ ต้นไม้ใหญ่ นะเอาไว้เป็นร่มเงานะครับไว้เป็นร่มเงา ฝนก็ตกทั้งวัน นะ นี่ตกก่อนจะสว่างนี่ FC นะครับ ตกก่อนจะสว่าง อันนี้ก็มะพร้าวน้องมนนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวกะทินะครับมะพร้าวกะทิต้นนี้มาใหม่ล่าสุดเนี่ย ที่เอามาพร้อมกันกับ ต้นคือไอ้ต้นพวงคามนะเอามาพร้อมกับต้นพวงคาม นี่นะครับ ตอนนี้พวงคามก็รอลุ้นอยู่ยังไม่เห็นแตกยอดอ่อนอยู่นะ ครับ ยังไม่เห็นก็แตกยอดอ่อนแตกใบเพราะว่ากำลังน่าจะกำลังเจริญเติบโตอยู่รากเขากำลังเดินให้รากเดินเพื่อเขาจะแตกใบอ่อนแตกยอดอ่อนให้เราเห็นหรอกนะครับ เดี๋ยวเราได้ชมพวงคามแบบสวยๆกันนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกลงมาชุ่มฉ่ำใจ ดูน้องมนทำเมื่อวาน ยังไม่เสร็จนะครับนี่ เขาทำเป็นไอ้แก้วกาแฟ อ่ะยังไม่เสร็จ เพราะว่ายังไม่ได้ตกแต่งให้เสร็จเพราะว่าฝนมันตกมันลงสีไม่ได้ นะครับ ขยันนะครับขยันทำโน่นทำนี่ดูสิเอาตะกร้าของออมทองมาทำเป็นที่ร้อยไอ้ต้นไม้เฉยเลย เอ๊ะทำไปได้ ชม FC ชมบรรยากาศฝนตก โอเคครับ FC นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจนะครับ อาหารทะเลนะครับ ของฝากอาหารทะเลแห้ง นะของฝากอาหารทะเลแห้งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 098 962 6422 061 179 5595 ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ